รวบแล้วไอ้โม่งบุกเดี่ยวใช้มีดจี้สร้อยทองยายวัย เจ็ดสิบห้า ปีภายในบ้านค่ะ จากกรณีนางประกอบคงเทศอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ถูกโจรสวมหมวกไอ้โม่งถือมีดบุกบ้านจี้ชิงสร้อยคอทองคำพร้อมพระเลี่ยมทอง ขณะอาศัยอยู่ในบ้านเลขที่ สิบทับสอง หมู่ ห้า ตำบลห้วยไทรเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีคนเดียว โดยผู้เสียหายจำได้แม่นยำว่าคนร้ายคือชายที่มารับจ้างทำงานก่อสร้าง และเคยลักเงินผู้เสียหายมาแล้วครั้งหนึ่ง เหตุเกิดเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ล่าสุดช่วงเย็นวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้ติดตามจับกุมตัวโจรสวมหมวกไอ้โม่งรายนี้แล้ว ตามหมายศาลจังหวัดเพชรบุรี ในข้อหาจี้ชิงทรัพย์ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการหลบหนี ทราบชื่อคือนายวีรยุทธ์ตั้งวงอายุ สามสิบสาม ปี ได้ภายในบ้านพักในพื้นที่หมู่ สอง ตำบลห้วยไทรเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พร้อมรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีเขียวที่ใช้ในการหลบหนีหลังก่อเหตุจำนวนหนึ่งคัน ก่อนนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านเลขที่ สิบทับสอง หมู่ ห้า ตำบลห้วยไทรเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จุดเกิดเหตุที่เป็นบ้านของผู้เสียหาย โดยขณะเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผน นางประกอบคงเทศอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ผู้เสียหายอยู่บ้านคนเดียว พอเห็นหน้าผู้ก่อเหตุก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าไม่ให้เข้ามาในบ้านทำแผน เนื่องจากโกรธแค้นและไม่อยากเห็นหน้าคนร้าย ด้านนางประกอบคงเทศอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ผู้เสียหายเล่าว่า ตำรวจได้คุมตัวผู้ต้องหามาทำแผนและหามีดที่ใช้ในการก่อเหตุที่บ้านตน ส่วนของกลางผู้ต้องหาได้นำไปจำนำที่ร้านทองในเมือง เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพหมด ตนไม่รับคำขอโทษจากผู้ต้องหาและไม่ให้เข้ามาในบ้านเด็ดขาด
สองปีก่อนก็เอาของฉันไปต้องขี่ต้องนั้นแล้ว
ขาดเกิน
ของฉันน่ะบาทหนึ่งกับพระเลี่ยมทองเนี่ยหลวงพ่อโสธรนะองค์ใหญ่กว่านี้อีกนะอีกสองปีสามปีก่อนนะและของลูกสาวทองสองสลึงแล้วก็พระเลี่ยมทองอีกองค์หนึ่ง
ที่เอาไปอ่ะอืม
ตอนนั้นก็คือเข้าไปแล้วใช่ไหม
เอาไปจับไม่ได้
ใช่ก่อนหน้านี้เอาไปแล้วไงแต่เราจับไม่ได้เราก็เลยไม่อยาก
จับไม่ได้เอาไปแล้วไง ต้องสองปีไม่อยากเรื่อง
ไม่อยากไอ้นี่ไงเป็นเรื่องไง
ไม่อยากเป็นเรื่องก็เลยเออนี่แหละ
ก็เลยว่าเขาคิดว่าเนี่ยก็คือครั้งนั้นก็ครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอกัน
แล้วก็เงินอีกห้าพันที่ว่า
อยู่ดีๆก็มากลับมาอีก
เงินอีกห้าพันที่ว่าแหมของเราได้พับไปเรื่องดีเอามาตั้งแล้วโดเป็นเหมือน
มาใช้หนี้เราอีกเอาเงินเรามาใช้หนี้เราอีก
เหมือนไอเนี้ยมาใครนี่เราอีก
นางสาวอารีเหลืองงามขำอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ลูกผู้เสียหายเล่าว่า อยากเตือนภัยผู้สูงอายุหากอยู่บ้านคนเดียว ควรระวังตัวให้มาก ควรป้องกันตนเองให้ติดกล้องวงจรปิดภายในบ้าน ให้ลูกหลานคอยเปิดกล้องวงจรปิดเป็นระยะระยะ เพื่อป้องกันการก่อเหตุซ้ำรอยแบบนี้
มาใช้หนี้เราอีกเอาเงินเรามาใช้หนี้เราอีก
เหมือนไอเนี้ยมาใครนี่เราอีก